บนถนน ก้าวเดินได้ไร้จุดหมาย
ล็อกด้วย มีอะไรบ้างเนี่ย
เอ๊ะ นี่ขโมยงัดรถนี่ หยุดนะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ออกมา
โอ้ยโอ้ย มายุ่งอะไรเนี่ย
โอ๊ย เจ็บนะ
ทำไมจะทำไมฮะ
หยุดนะทำอะไรผู้หญิงอ่ะ
อย่านะช่วยด้วย
ทำไมจะทำไมฮะ
ช่วยด้วย
โอ้ย
รังแกผู้หญิงเหรอฮะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
น้องเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณแม่นะคะที่ช่วยหนู
น้องน้องเก็บขวดขายแถวนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
หืมน่าสงสารจัง อ่ะพี่ให้
ค่าอะไรเหรอคะพี่
ก็เห็นน้องน่าสงสารก็เลยให้ไม่มีหรอก
หนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะพี่ หนูไม่ใช่ขอทานนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นพี่ไม่ได้ดูถูกหนูนะเอาอย่างนี้ดีกว่าหนูกินข้าวหรือยัง
ยังค่ะพี่
เอาอย่างนี้หนูว่างไหม
ว่างค่ะ มีอะไรเหรอคะ
มาช่วยพี่ยกของหน่อยเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงข้าว
อ๋อ อย่างนั้นได้ค่ะ
นู่นนู่นรถพี่อยู่ทางนู้นมาช่วยพี่ยกขนของหน่อย
ค่ะพี่
ร้านนี้เหรอ ใช่ ร้านประจำเลยแหละ รีบมานะฟ้า โอเค แค่นี้นะ แค่นี้นะถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ โต๊ะใหญ่หรือโต๊ะเล็กดีคะ
โต๊ะเล็กดีกว่านะ
ค่ะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูไปเอาเมนูมาให้
ไม่ต้องไม่ต้อง ฉันเอาแบบเดิมอะขาหมูอบเชย แล้วก็ข้าวเปล่า
ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ
โอเค
มาแล้วค่ะ
ว้าว น่าทานจังเลย สูตรเดิมหรือเปล่าเนี่ย
สูตรเดิมค่ะ เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำจิ้มมาให้นะคะ
จ้า
อะไรเหรอคะพี่
อ๋อของตกแต่งร้านน่ะ
ร้านพี่อยู่ตรงไหนเหรอคะ
เอ้าอยู่ตรงนู้นอ่ะพี่ขายข้าวอยู่ตรงนู้น
โอ้โห ร้านสวยจังเลยนะคะ
ไม่หรอกก็ธรรมดา
ขายอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็ร้านอาหารตามสั่งทั่วไป
วางไว้ตรงไหนคะ
วางไว้ตรงมุมนั้นก็ได้นะ
ค่ะ
อ้าวบอส สวัสดีค่ะ
อ้าวฟองน้ำลูกค้าเยอะไหมวันนี้
ก็เข้ามาคนหนึ่งแล้วค่ะ หนูขอตัวก่อนนะคะบอส
อืมตามสบายเลย นี่หนูทานอะไรดี
หนูเอาง่ายๆกะเพราก็ได้ค่ะ
หืมทำไมง่ายจังเอาสเต็กไหม
ไม่เอาดีกว่าค่ะ หนูเอากะเพรานั่นแหละค่ะ
อ่าตามใจตามมา
โอ้โหทำไมหรูจังคะ หนูขอนั่งในครัวได้ไหมคะ
นั่งเนี่ยแหละในครัวมันร้อนไม่เป็นไรหรอก
ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณฟองน้ำ
คะ
ขอกะเพราให้น้องเขาที่นึง
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมมานะ
นี่แก ฉันเริ่มกินไม่ลงละ ก็ทางร้านนะสิ เอาเด็กโสโครกที่ไหนก็ไม่รู้ เข้ามานั่งเทียบฉัน เหนือตัวก็มอมแมม มองอะไร
มาแล้วค่ะผัดกะเพรา
ขอบคุณค่ะ หนูขอไปนั่งทานในครัวได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอกค่ะในครัวมันรกบอสสั่งไว้
เดี๋ยวนะ แค่นี้ก่อน ฉันว่าน่าจะมีเรื่อง นี่ ทำไมถึงให้คนชั้นต่ำแบบนี้ มานั่งในร้านอาหารเทียบกับฉัน
เออโทษนะคะก็ไม่เห็นต่างตรงไหนนี่คะคุณผู้หญิง
แต่งตัวมอมแมมโสโครกขนาดนั้นน่ะนะ ยังว่าไม่ชั้นต่ำ
ถ้าหนูแต่งตัวสกปรกมอมแมม หนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่หนูไม่ใช่คนชั้นต่ำอย่างที่คุณผู้หญิงพูดนะคะ
หืม ต่อปากต่อคำกับฉันเหรอ
ใจเย็นๆนะคะ
ขอโทษค่ะ
ใจเย็นๆนะคะ
หนูขอโทษ
ได้ ดูสิ ถ้าเนื้อตัวเธอสะอาด แล้วจะดูดีขึ้นไหม
อย่านะคะ
ดี สมน้ำหน้า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
บอสคะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
ฟองน้ำเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณผู้หญิงคนนี้เขาเอาน้ำไปสาดน้องคนนั้นค่ะ
ทำไมทางร้านอยากไม่ให้เกียรติฉันเองนี่
ฟองน้ำไปดูถูกอะไรคุณผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า
เปล่าค่ะบอส
แล้วมันเรื่องอะไรกันครับ
คุณเอาเด็กสกปรกมานั่งเทียบฉันเนี่ยนะ
แล้วมันทำไมครับ
ก็โสโครกชั้นต่ำไง
คุณรู้ไหมครับเด็กชั้นต่ำที่คุณว่าเนี่ยเขาช่วยคุณไว้นะครับ
เนี่ยนะ ช่วยฉันไว้
ใช่ครับ
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ออกมา
อืมมายุ่งอะไรเนี่ย
โอ๊ย เจ็บนะ
อืมทำไมจะทำไมฮะ
หยุดนะทำอะไรผู้หญิงอ่ะ
อย่านะช่วยด้วย
ทำไมจะทำไมฮะ
ช่วยด้วย
โอ้ย
รังแกผู้หญิงเหรอฮะ
อืมฝากไว้ก่อนเถอะ
เฮ้ย ฉันลืมล็อกรถจริงเหรอเนี่ย
ใช่ถ้าไม่ได้เด็กคนนี้ช่วยไว้รถคุณก็โดนงัดแล้วล่ะจำไว้นะครับคนเราจะชั้นต่ำชั้นสูงไม่ได้ดูกันที่ฐานะความเป็นคนก็ไม่ได้วัดกันที่เงินแต่วัดกันที่จิตใจ
โถ น้อง พี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาล่ะ นี่ก็จบเรื่องแล้ว เราทานข้าวกันได้
เดี๋ยวหยุดและเพื่อเป็นการดัดนิสัยคุณคุณต้องจ่ายค่าอาหารและเครื่องดื่มให้น้องเขา
เฮ้ย เรื่องอะไรอ่ะ ฉันก็ขอโทษน้องไปแล้วไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะคะ
เนาะ
ไม่ได้ค่ะสังคมไทยต้องรู้จักการเรียนรู้
ผลไม้จ้า ราคาถูกๆ มาจากสวนใหม่ๆ ผลไม้จ้า มาใหม่ๆ มาจากสวน ราคาถูกจ้า อ่าผลไม้จ้ามาจากสวน มาจากสวนใหม่ๆเลยจ้าอาอ้อมทำไมกลับเอาป่านนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
โอ้ยยาย หนูจะกลับตอนไหนมันก็เรื่องของหนู มันกี่โมงกี่ยามมันก็เรื่องของหนูปะ
อือหือกินเหล้าหึงเลยหนูเป็นผู้หญิงนะ
หนูเป็นผู้หญิงนะ แล้วทำไมยาย ยายไม่ใช่แม่หนูนะ
เอาละเอาละยายไม่อยากเถียงด้วยยายไปเข้าห้องน้ำก่อนเฝ้าร้านแทนยายนะ
หนูจะไปนอน
แป๊บเดียวนะ
เฮ้ย ยายนี่ อือ อุ๊ย ไม่ถึงโลนี่น่ะ ไหนลองทำเป็นองุ่นคั้นสิ
ออม หนูทำอะไรลงไปอ่ะ
ทำไมอะยาย มันไม่ถึงโล หนูก็ขยำเล่นให้มันถึงโลไง ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ออมเอ้ย ของกินของขายมาทำแบบนี้ได้ยังไง
ของกินของขายมาขยำเล่นอย่างนี้ได้ยังไง อืม
แลบลิ้นปลิ้นตาใส่ยายเดี๋ยวเวรกรรมก็ตามสนองหรอก ผลไม้จ้าผลไม้ถูกถูกมาแล้วจ้ามาจากสวนใหม่
ออม ออมเสร็จยังออม
อ้าวพ่อหนุ่มมาหาออมเหรอ
ใช่จ้ะยาย ออมเสร็จหรือยังอะ
อ้าว ออมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี่เอง
ก็ใช่นะสิ ผมจะไปงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อนกัน
ไม่ให้ไปไหนทั้งนั้นแหละออมเพิ่งกลับมา
กีตาร์รอนานไหมแป๊บนึงนะ
ออมเพิ่งกลับมาจะไปไหนอีกล่ะ
ก็ไปหาอะไรดื่มหน่อยนะยาย
ออม ยายไม่ชอบนะหนูทำตัวเหลวไหลอย่างเงี้ย
ทำจนอย่างไรแบบนี้ มันต้องถอนยาย จังซี่มันต้องถอน
อันนี้ก็เหมือนกันแลบลิ้นปลิ้นตาใส่ยายมันบาปนะ
แลบลิ้นปลิ้นตาใส่ยาย มันบาปนะ เว้บาปมันเป็นตัวยังไง เฮ้ย
ออมมันถึงขั้นเป็นเปรตได้เลยนะลูก
อ่ามันเป็นเป็ดได้เลยนะลูก
ผู้ใด อกตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้นั้นต้องได้รับผลกรรมที่มันก่อ
มันผู้ใดที่
เออเออเออ
กีตาร์
ยามมันตายจึงกลายเป็นสัมภเวสี โตสูงใหญ่เมื่อจำไปลา ทรมานอีหลี ปากสำงูเข็มน้อย
ผู้ใดก็ตามที่แสดงกิริยาล้อเลียนแลบลิ้นปลิ้นตาไม่ให้ความเคารพต่อผู้มีพระคุณถึงแม้ผู้มีพระคุณนั้นท่านจะไม่ใช่พ่อแม่ของเราก็ถือว่าเป็นการอกตัญญูเมื่อสิ้นอายุไขจะต้องชดใช้กรรมเป็นเปรตตาโปนลิ้นห้อยยาวทนทุกข์ทรมานจนกว่าจะสิ้นเวรสิ้นกรรม
ออม ยายบอกแล้วว่ามันจะเป็นเปรตอย่าทำแบบนี้อีกนะลูก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อย